นะครับ แล้วก็กลับมาแล้วนะครับกับแตกต่างเหมือนกัน challenge นะครับ ตอนนี้คุณเพื่อนหิวคุณเพื่อนกินนะฮะเพราะเราถ่ายกันดึกมากนะฮะก็เลยหิวนิดนึงนะฮะ
ตี 3
<laughs> ตี 3 ตี 3นะคะโอเค แล้วก็ challenge นี้กลับมาแล้วนะครับกับแตกต่างเหมือนกัน challenge นั่นเองนะครับผม MINI GAME ของเราในวันนี้นะครับมาเรื่องของกีฬาบ้างต้องถามทั้งคู่ก่อนว่าทั้งคู่รู้สึกว่าจะถนัดกีฬาอะไรไหม
ไม่มีไม่ถนัดเลยนะ
ไม่มีเลยพี่แม็กอะถนัดกีฬาอะไร
เล่นว่าวอ่ะ
<laughs> เล่นว่านี่เล่นสูงหรือเล่นต่ำคะ
ลมแรงๆเนี่ย มันต้องสูงๆอะต้องเล่นสูงๆอะ
เปิดยังไงวะ
อ๋อโอเคตอน
ต้องชักแบบ
<laughs> โอเคนะคะ
เออ
ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับแล้วก็ในกติกาในข้อนี้นะครับเปิดได้นะครับปากกา
โอ้ เปิดได้แล้วหาตั้งนาน
<laughs> แล้วก็ในแผ่น
ตรงนี้ตรงนี้
ได้นะเปิดได้นะโอเค ทุกคนพร้อมแล้วนะฮะในแผ่นนะครับจะมีกีฬา6อันฮะกติกาง่ายๆเลยครับให้เรียงลำดับครับ จำนวนผู้เล่น ในกีฬานั้นครับจากคนเล่นในนั้นน้อยสุดไปหามากสุดใส่ 1-6 นะฮะพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ
จาก น้อยไปมากหรือว่ามากไปน้อย
ใช่เดี๋ยวมีแผ่นบอก
มากไปน้อย
น้อยไปมากน้อยสุดเลข1มากสุดเลข6ครับผม
น้อยไปมากเหรอ
ใช่แล้ว เรียงครับจำนวนผู้เล่นในสนามนะครับ
โอ้แค่เห็นชื่อ
ต่อทีมนะฮะไม่ได้นับทั้งหมดเอาทีมหนึ่งเนี่ยกี่คน น้อยสุดเลข1มากสุดเลข6ครับผม
ไม่รู้เลยอ่ะ
โอ้ไม่รู้เลยใช่ไหมเพราะว่ามันกีฬาที่เราไม่ค่อยคุ้นเคยแหละ แต่ส่วนใหญ่กีฬาแต่ละอันก็จะเล่นเป็นทีม เราเห็นกันในโอลิมปิกเลยอย่างเงี้ยจะเห็นแบบคนเยอะมากเลยแต่ละอัน
ปากกาไม่ติด
<laughs> ใช่เหรอไม่ติดเหรอติดเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนค่ะ
เปลี่ยนค่ะขออนุญาตเปลี่ยนค่ะเสร็จก่อนกดก่อนครับหากคะแนนเท่ากันนะฮะคนกดก่อนชนะนะฮะผม
กานี่ไม่ได้มาตรฐานเลยมาตรฐานฟีฟ่าเลย
<laughs> ปากกาไม่ติดจริงด้วยนะครับเราเปลี่ยนก่อนนะครับทางบ้านครับดูแล้วเล่นพร้อมกันได้เลยนะครับคิดว่ากีฬาไหนห้ามเปิด Google นะครับคิดว่ากีฬาไหนนะครับคนเล่นน้อยสุดมากสุดลองเรียงดูนะครับ1 ถึง 6ตอนนี้ลุ้นว่าใครจะชนะนะฮะ ตอนนี้เราก็รอให้ทั้งคู่เขียนหมดนะฮะ พี่กบไวมากพี่กบเขียนมาแล้วครับ1 ถึง 6มั่วนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นพี่แม็กซ์กันนะฮะพี่แม็กซ์เสร็จแล้วใช่ไหมฮะ
มั่วค่ะ
เดี๋ยวนั่นแหละ
เสร็จแล้ว <laughs> ตอนนี้ทั้งคู่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวขออนุญาตไปตรวจคำตอบในสักครู่ครับ
จริง
โอเคครับแล้วก็ตอนนี้คุณครูไปตรวจข้อสอบนักเรียนแล้วสรุป <laughs> คือศูนย์หมดเลย
มั่ว
<laughs> ดีใจค่ะทั้งคู่ศูนย์หมดเลยแต่พี่กบกดก่อนนะคะพี่กบก็ชนะแบบศูนย์คะแนนนะคะดีใจด้วยนะคะ <laughs> ยากข้อนี้อาจจะแอบยากนิดนึงก็คือเป็นกีฬาที่เราอาจจะไม่รู้จักกันนั่นเองนะครับก็ใครรู้ใครตอบได้ก็คอมเมนต์บอกที่ใต้คลิปด้วยนะคลิปนี้ก็ ไปแล้วไปดีกว่าโอเคบ๊ายบายไปค่ะสวัสดีค่ะทุกท่าน
บ๊ายบาย
โอเค